สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กครับ วันนี้ก็มาซ่อม งานนะครับ ผมเป็นโมเดล A1466 นะครับ มาในการโดนน้ำนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่ก็จะเป็น Wi-Fi ที่เสียด้วยนะครับ มี รอยโดนน้ำมานานนะครับจนเป็นออกไซด์เขียวๆนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของเมนบอร์ดนะครับ ก็จะเห็นนะครับ เป็นออกไซด์เขียวๆนี่นะครับ ครับผม แล้วก็ Wi-Fi เสียด้วยครับผม ก็ได้ทำการซ่อมเมนบอร์ดนะครับผม แล้วก็ ในชุด ไฟจ่ายของ Wi-Fi นะครับ ก็มีหลายจุดนะครับที่โดน ได้ทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมเรียบร้อยเบื้องต้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับแต่ลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องเครื่องโดนน้ำ Wi-Fi ใช้ไม่ได้ก็สามารถมาทางร้านตรวจเช็คซ่อมและเปลี่ยนได้นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ สามารถใช้บริการได้ทุกสาขานะครับ อันนี้ก็เจอปกตินะครับผม Wi-Fi แต่ตอนแรกจะขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจนะครับ ตรง Wi-Fi นี้ใช้งานไม่ได้นะครับผม ก็ได้ทำการซ่อมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับคุณลูกค้า สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาวัชรพล เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์ท่าพระ Union Mall ลาดพร้าวนะครับผม แล้วก็ Mega Bangna นะครับสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับไอฟิลบางนานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใด สะดวกก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขา ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอกขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็จบงานครับสำหรับการ ซ่อมเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิป Wi-Fi ด้วยนะครับ ที่โดนน้ำนะครับ นี่นะครับผมเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ช่างเอกขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ